สวัสดีครับ Rayong Koi Fish Farm นะครับ ช้อนเอา Momotaro นะฮะ Kohaku เมื่อสักครู่นี้ตอนอยู่ในสวิงเนี่ยผมกะคร่าวๆว่าประมาณ 60 นะฮะตอนนี้ 6 วัดที่สเกลเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ 60.5 นะ 60 นิดๆ เพราะนั้นแล้วในช่วงเวลา นี้นะฮะงานยังมาไม่ถึงนะฮะงาน full size ยังมาไม่ถึง งานเดือนพฤษภานี้จะเป็นงาน junior นะเพราะนั้นแล้วตัวนี้เขาจะ ถูกย้ายลงอีกบ่อหนึ่งนะฮะผมจะทำไซส์เขาขึ้นมาให้แตะ 65 ให้ใกล้เคียงมากที่สุดนะฮะ ซึ่งมีเวลาประมาณ 3 เดือน ผมว่าน่าจะกำลังดีสำหรับงาน Young นะฮะ ไม่ว่าจะเจองาน Young หรืองาน full size ก่อน ตัวนี้ลงทุกสนามแข่งแน่นอนนะฮะ ทั้ง Young ทั้ง full size นะฮะ ดูนะฮะดูคุณภาพปลาตัวนี้ครับ Momotaro คุณภาพสูงมากนะครับ เป็นปลาเกรดประกวดคุณภาพสูงอีกตัวนึง ลวดลายสวยงามนะลวดลายเขาแบบคลาสสิกมีเสน่ห์มาก แดงสว่างนะแดงสม่ำเสมอผิวมันเงาและผิวขาวมากนะฮะ เพื่อนๆอยากทราบไหมฮะว่าปลาตัวนี้เพศอะไร นี่ปลาเพศผู้นะฮะ ปลาเพศผู้นะฮะ ไม่ธรรมดานะดู body แล้วดูผิวฮะ ดูผิวของปลาเพศผู้นะฮะผิวขาวมากนะครับ แล้วลวดลายเขาต้องบอกว่าคลาสสิกมากนะฮะลวดลาย ตั้งแต่กระโหลกเลยนะฮะแดงที่อยู่บนกระโหลกเนี่ยเป็นลักษณะของเป็นหยักนะฮะเป็นเหมือนจะเป็นมรุเต็งแต่ไม่ขาดต่อเนื่องมาที่ แดงผืนใหญ่นะครับ แล้วก็มีผืนเล็กนะฮะขนาดกลางเนี่ยสลับกัน แล้วก็มีชิ้นเล็กตรงนี้มารับที่ข้อหางนะฮะ เป็นปลา ตัวผู้ปลาเพศผู้ที่มี body strong มากนะฮะ body เขาแบบ สุดพลังมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาลงไปอยู่ในบ่อน้ำลึกที่มีระดับความลึกของน้ำ192 เซนนะฮะ เดี๋ยวจะไปสร้างความบึกบึนให้กับปลาตัวผู้ได้มากกว่านี้อีกนะฮะ ดูคุณภาพโดยรวมณเวลานี้ก็ดีอยู่แล้วนะฮะ สวยงามอยู่แล้วดูคิวะขอบสีคมนะฮะเป็นเกล็ดเลยนะฮะ Momotaro Koi Farm ขนาด 60.5 นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำขึ้นมาสัก 64 เซนนะฮะเพื่อเตรียมลงงานยัง เพื่อนๆที่มีความประสงค์นะอยากเป็นเจ้าของปลาตัวนี้เนี่ย ให้เราดูแล condition ให้หลังไมค์มาคุยกันได้เลยนะครับ ความแดงของปลานะแดงในสม่ำเสมอนะคิดว่าคมกริบเลยนะฮะ ลวดลายสวยงาม body ต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายของปลาตัวผู้ นะฮะ body strong มากนะฮะ ยิ่งลงบ่อน้ำลึกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ strong มากขึ้นกว่านี้นะฮะ body Momotaro ครับ Rayong Koi Fish Farm ครับ ขอบคุณครับ